สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ก็จะคุยกันต่อถึง เรื่องของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีซึ่งก็จะมีการย้ายราศีอีกครั้งในปีนี้ ในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็จะย้ายอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียกว่าย้ายไปย้ายมาระหว่างราศีมิถุนราศีกรกฎแล้วก็กลับมาที่ราศีมิถุนอีกครั้งหนึ่งซึ่งคลิปนี้เราจะคุยถึงผลกระทบที่มีต่อชาวลัคนาราศีพฤษภ ในช่วงระยะเวลาประมาณ แปด เดือนที่ดาวพฤหัสบดีก็โคจรไปกลับระหว่างราศีมิถุนกับราศี กรกฎนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภก็เป็นชาวลัคนาที่เรียกว่าเป็นราศีธาตุดิน ก็จะมีดาวศุกร์เป็นดาวตนุรักษ์หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นดาวประจำตัวของท่าน ดาวศุกร์นั้นนอกจากว่าจะทำหน้าที่เป็นดาวตนุรักษ์ของท่านแล้ว ก็ ยังจะทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริที่ราศีตุลอีกเรือนหนึ่งด้วย สำหรับดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะทำหน้าที่เป็นดาวพระเคราะห์เจ้าเรือนอยู่ สองภพเรือนด้วยกันก็คือเจ้าเรือนภพมรณะที่ราศีธนูซึ่งเป็นภพเรือนที่สื่อความหมายถึงการพัดพรากสูญเสีย การห่างไกลการแตกสลายการแปรสภาพหรืออาจจะหมายถึงเรื่องของ มรดกตกทอดก็ได้ ส่วนอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวพฤหัสบดีก็จะเป็นเจ้าเรือนภพลาภะที่ราศีมีนซึ่งก็เป็นภพเรือนที่แสดงถึงความสมหวังโชคลาภสิ่งที่ เจ้าชะตาจะได้มาแบบง่ายๆเพื่อนฝูงที่คอยให้ความช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทนหรือเป็นอำนาจที่อยู่เหนือท่านขึ้นไป ในช่วงเวลาประมาณ แปด เดือนข้างหน้านี้ดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรไปกับระหว่างสองราศีดังที่ผมได้กล่าวมาแล้ว ซึ่งก็จะเป็นภพเรือนที่แตกต่างกันไปในพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภโดยราศีมิถุนก็จะเป็นภพกดุมภะของท่าน เมื่อโคจรไปที่ราศีกรกฎก็จะเป็นภพสหัชชะของท่าน ซึ่งดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรย้ายในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นการโคจรย้ายจากราศีมิถุน ซึ่งเป็นภพกดุมภะไปยังราศีกรกฎซึ่งเป็นภพสหัชชะของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวพฤหัสบดีที่โคจร เข้ามาสถิตราศีกรกฎซึ่งเป็นภพเรือนที่สามคือภพสหัชชะของท่านนั้นในทางโหราศาสตร์ก็จะเรียกว่าเป็น ตำแหน่งโยกนำหน้าลัคนาของท่านถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทำเชิงมุมที่ดีต่อลัคนาของชาวลัคนาราศีพฤษภเลยทีเดียว นอกจากนี้การมาสถิตในเชิงมุมเช่นนี้ของดาวพฤหัสบดีตามตำราจักรทีปนีก็ได้กล่าวถึงเอาไว้ว่าเป็นสามถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภา ก็ในช่วงเวลาประมาณห้าสัปดาห์แรกนะครับจากวันที่สองตุลาคมที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาในราศีกรกฎนั้น จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภ จะมีโอกาสได้มองเห็นภาพของเส้นทางหรือแนวทางในการที่ท่านจะแสวงหารายได้แสวงหา ผลประโยชน์หรือการแสวงหาลาภผลต่างๆในอนาคตได้อย่างค่อนข้างชัดเจนขึ้นซึ่งจะเป็นแนวทางที่ส่งเสริมให้ท่านได้รับผล ตอบแทนในทางที่ดีและเป็นการวางรากฐานครรลองชีวิตที่ดีของท่านต่อไป ชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะมีโอกาสดีที่จะได้ประสบความสำเร็จได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดน แล้วท่านเองก็จะได้รับความร่วมมือจากญาติพี่น้อง หรือเพื่อนสนิทมิตรสหายที่สนิทสนมกันในการประกอบกิจการงานต่างๆที่มีโอกาสได้รับผลกำไรอย่างงามมา ทำการแบ่งปันกัน สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนก็จะประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาประสบความสำเร็จในการสอบแข่งขันต่างๆหรือบางท่านอาจจะได้รับการคัดเลือกให้ได้ทุนการศึกษาไปศึกษาต่อใน ต่างถิ่นต่างแดนได้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลานาทีทองที่ดีของชาวลัคนาราศีพฤษภนอกจากนี้นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่าน ไปติดต่อไปประสานงานกับใครๆก็จะได้รับความเชื่อถือเชื่อมั่นในตัวเองนะครับรวมทั้งท่านจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากบุคคลต่างๆ ที่ท่านไปติดต่อด้วยเป็นอย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านที่ในพื้นดวงชะตามีดาวสุภเคราะห์ทำเชิงมุมที่ดีกับภพเรือนที่สามคือที่ราศีกรกฎของท่านที่เป็นภพสหัชชะ ก็จะยิ่งเป็นการช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องราวต่างๆที่กล่าวมาแล้วนั้นมากขึ้น และเป็นการส่งเสริมให้ครรลองชีวิตของท่าน เกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ ดาวพฤหัสบดีที่มาสถิตในภพเรือนที่สามคือภพสหัชชะนี้จริงๆแล้วในตำราโหราศาสตร์โบราณก็จะยกย่องว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตานั้นก็จะได้รับการ ช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือบุคคลอื่นก็จะเกิดความปรารถนาดีต่อท่านเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูท่านอย่างแน่นอนดังที่โบราณอาจารย์ท่านกล่าวเอาเอาไว้ว่า จะไม่ขาดคนที่ปรารถนาดีต่อเจ้าชะตาไม่ขาดคนอุปถัมภ์ค้ำชูและท่านจะเป็นที่รักของคนหมู่มากถือว่าเป็นดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งที่ ช่วยป้องกันบรรเทาเรื่องร้ายๆต่างๆให้กับเจ้าชะตาได้ถึงแม้ในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะผ่านช่วงเวลานาทีทองของท่านไปแล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีก็จะเริ่มโคจรวิกลคติ ถอยหลังในราศีกรกฎจนกลับเข้าสู่ราศีมิถุนอีกครั้ง แล้วยังไปโคจรถอยหลังอยู่ภายในราศีมิถุนอีกจนถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมเวลาที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังอยู่ถึง สี่ เดือนเศษแต่ชาวลัคนาราศีพฤษภ ก็ถือว่าท่านเป็นหนึ่งในไม่กี่ลัคนาราศีที่การโคจรวิกลคติเช่นนี้ของดาวพฤหัสบดี เรียกได้ว่าไม่ส่งผลเสียต่อท่านมากนักเพราะว่ายังเป็นการโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดีทั้งสองภพ ซึ่งเป็นภพเรือนที่ส่งกระแสอิทธิพลในทางที่เป็นคุณต่อท่าน อย่างเช่นการโคจรในราศีมิถุน ซึ่งเป็นภพเรือนที่สองคือภพกดุมภะของท่านนั้นโบราณอาจารย์ท่านก็ยังมีสโลกโหรที่กล่าวเอาไว้ว่าศัตรูมีมาขอดีโอนอ่อนเอง เพียงแต่ว่าในช่วงระยะเวลาสี่เดือนเศษที่ดาวพฤหัสบดีโคจร ถอยหลังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภท่านก็อาจจะได้รับผลกระทบ ในลักษณะที่ทำให้ท่านเกิดอาการหงุดหงิด ไม่ได้ดั่งใจในเรื่องราวต่างๆไปบ้างนะครับอย่างเช่น ท่านได้ลาภผลมาน้อยกว่าที่ท่านได้ประมาณการเอาไว้หรือได้มาก็ ล่าช้ากว่าที่ท่านได้กำหนดไว้ หรือว่าลาภผลต่างๆที่ท่านได้มาก็อาจจะไม่ตรงกับความต้องการของท่านเรียกว่าอยากได้อีกอย่างกับ ไปได้อีกอย่างหนึ่งมานั่นเอง หรือว่าท่านเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไปพบแพทย์แล้วก็อาจจะมีการวินิจฉัยผิดพลาดหรือจ่ายยาผิดนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่รบกวนให้ท่านต้องหงุดหงิดหรือว่าการติดต่อประสานงานที่เคยคล่องตัวของท่านก็อาจจะไม่คล่องตัวเหมือนในช่วงเวลาห้าสัปดาห์แรกนะครับก็เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวที่ ชวนให้หงุดหงิดเล็กๆน้อยๆสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ แต่ว่าในช่วงเวลาประมาณอีกสองเดือนเศษที่ดาวพฤหัสบดีกลับมาโคจรเดินหน้าตามปกติในราศีมิถุนก็คือตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านั้น ปรากฏการณ์ต่างๆหรือเรื่องราวต่างๆที่ส่งผลกระทบให้ชาวลัคนาราศีพฤษภต้อง หงุดหงิดไม่สบอารมณ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ก็เรียกว่า จะหายไปนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเวลาประมาณสองเดือนเศษที่ดาวพฤหัสบดีกลับมาโคจรนำหน้าลัคนาของท่านอยู่ก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวท่านจะราบรื่นในเรื่องราวของเงินเงินทองทองแล้วก็การแสวงหารายได้ เรียกว่าสภาวะทางด้านการเงินของท่านจะไหลลื่นมีความสะดวกง่ายดายไม่มีอะไรที่ติดขัด เสมือนหนึ่งว่ามีผู้มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับท่าน ทำให้กิจกรรมต่างๆทางด้านการเงินของท่านนั้นก็ ดำเนินไปอย่างราบรื่นดีดาวพฤหัสบดีที่ โคจรนำหน้าลัคนาของท่านเรียกว่าเป็นศูนยพาหะของท่านอยู่นั้นยังช่วยส่งเสริมในเรื่องของ หน้าที่การงานของท่านให้เดินหน้าประสบความสำเร็จได้ตามที่คาดหวัง และผลสำเร็จจากเรื่องของหน้าที่การงานจากความรับผิดชอบของท่าน ก็จะช่วยส่งเสริมให้ท่านมีครรลองชีวิตที่ โดดเด่นมีความมั่นคงยิ่งขึ้นและตัวท่านเองก็จะมีสภาพจิตใจที่เรียกว่ามีความเข้มแข็งขึ้นมีความมั่นใจในตัวเอง มากขึ้นท่านจะได้รับการยอมรับนับถือจากคนรอบข้างมากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีความรู้สึก อยากจะออกผจญภัยมากขึ้นด้วย ในช่วงเวลาประมาณแปดเดือนที่ดาวพฤหัสบดีโคจร วิกลคติสลับกับโคจรปกตินี้ชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะมีเรื่องที่ท่านต้อง ระมัดระวังใส่ใจเป็นพิเศษอยู่สัก สองสาม เรื่องนะครับที่จะยกมาให้ท่านได้ทราบ เรื่องแรกชาวลัคนาราศีพฤษภที่อยู่ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีไม่สามารถที่จะส่งกระแสอิทธิพลในทางที่เป็นคุณมายังเจ้าชะตาได้อย่างเต็มที่เช่นเป็นช่วงเวลาที่อายุจรของท่านนั้น ทำให้ดาวพฤหัสบดีตกภูมิกาลกินีจรทางทักษาก็อาจจะส่งผลให้คำพยากรณ์ต่างๆในด้านที่เป็นคุณอาจจะไม่เกิดขึ้นหรือลดทอนผลที่ดี ลงไป ประการที่สองเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับอย่างที่กล่าวมาแล้วว่าก็จะเริ่มมีการส่งสัญญาณเตือนแบบมีอาการเล็กๆน้อยๆซึ่งต้องบอกว่าท่านไม่ควรประมาทอย่าปล่อยปละละเลยเพราะจะทำให้กลายเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เรื้อรังหรือบางท่านก็อาจจะกลายเป็นโรคประจำตัวไปได้เลยซึ่งจะส่งผลให้ท่านต้องเสียเงินเสียทองในการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองในระยะยาวต่อไป เรื่องที่สามก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภ ที่จะมีอุปสรรคเกิดศัตรู คู่อริคู่ขัดแย้งขึ้นมาได้จากสาเหตุในเรื่องของการเงินหรือเรื่องของหน้าที่การงานบางท่านก็อาจเป็น คู่กรณีที่เรียกว่าเพิ่งจะมาเกิดความขัดแย้งกันบางท่านอาจจะเป็นคู่กรณีที่เกิดความขัดแย้งกันมาแต่ดั้งเดิม ท่านจะต้องมีสติพยายามหลีกเลี่ยงไม่เข้าปะทะค่อยๆแก้ปัญหาเมื่อผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว คู่อริคู่ขัดแย้งของท่านทั้งหลายก็จะเริ่ม มองเห็นสิ่งที่ดีในตัวท่าน เริ่มมองเห็นความสามารถต่างๆในตัวท่าน แล้วก็จะปรับเปลี่ยนทัศนคติเข้ามาตีสนิท ขอคืนดีขอเป็นเพื่อนกับท่านทำความสนิทสนมกับท่านบางรายก็ขอความอนุเคราะห์ขอความช่วยเหลือจากท่านด้วยซ้ำนะครับก็ขอให้มีสติใจเย็นๆอย่าไปปะทะ ชาวลัคนาราศีพฤษภแต่ละท่านก็จะมีพื้นดวงชะตาที่แตกต่างกันออกไปคำพยากรณ์นี้ก็เป็นเพียงภาพรวมกว้างๆของลัคนาราศีท่านเท่านั้นซึ่งท่านก็สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางปฏิบัติได้แบบกว้างๆ ก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นคำพยากรณ์ส่วนตัวของผู้ใดหากท่านต้องการรู้รายละเอียดเฉพาะส่วนตัวของตัวท่านให้มากขึ้นก็ขอแนะนำว่าท่านควรตรวจดวงชะตาของ ท่านเองกับโหรส่วนตัวของท่านเท่านั้นแล้วก็ข้อแนะนำอีกประการหนึ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นการแถมมาให้ก็คือท่านควรทบทวนเรื่องของผลกระทบจากการโคจร ย้ายราศีของดาวมฤตยูที่กุมลัคนาของท่าน ซึ่งก็จะกุมอยู่จนไปถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งทางช่องสาระสำราญก็ได้เคยเผยแพร่ไปแล้วลองทบทวนกันดูนะครับก็จะช่วยให้ท่านได้มองเห็นแนวทางครรลองชีวิตของท่านเองที่ชัดเจนขึ้น ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านใช้โอกาสที่ดีในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่เรียกว่าเป็นคุณต่อตัวท่าน แล้วก็ ยังจะโคจรไปสถิตในภพเรือนที่ส่งผลดีต่อท่านในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าด้วยนะครับซึ่งเป็นเวลา พร้อมกันกับที่ดาวมฤตยูมาสถิตกุมลัคนาของท่านอยู่ ก็ท่านสามารถสร้างรากฐานให้กับครรลองชีวิตของท่านในระยะยาวด้วยการมีทัศนคติที่ดีเตรียมความพร้อมของตัวท่านให้ดีเพื่อให้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง แล้วท่านจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองตามเส้นทางที่ตัวท่านได้คาดหวังเอาไว้ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภและครอบครัวประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกประการ สำหรับในตอนต่อไปนะครับเราจะคุยกันต่อในเรื่องของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของ ดาวพฤหัสบดีผู้ที่สนใจก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ